เพราะหนูต้องไป
พี่อัญชลี
โอท็อปไงตอนแรก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสีสวยทุกอัน
พี่อัญชลีไปซื้อในไลฟ์เดิมค่ะ
สวยมากดูสีสวยมาก
ลูกค้าต้องได้ใช้ลิปอันนี้ค่ะพี่แก้มบอกว่ายังลงไม่ได้
ได้เท่าไหร่แม่พูดมาเลยจบ
เท่าไหร่
พี่อัญชลีไปซื้อในไลฟ์เดิมก่อน
ขอแบบส่งท้าย
ส่งท้ายไปเลย
ราคาแบบดีที่สุด
เอาแบบไม่ต้องร้องขอเนี่ยค่ะสุดท้ายที่อยากขายเนี่ยแม่
อะไรอ่ะ
เอาแบบดีที่สุดเลยนะ
เดี๋ยววันถ้าผ่านพี่พีทนี่ไม่มีอะไรอยากขายเลย
พี่เขาเดินไปเรื่อยไปเปื่อยปะ
อุ้ย
ผ่านพี่พีทไม่มีอะไรอยากขายเลย
คุณแม่อัญชลีเลิศมากทานเบอร์สี่
แล้วมีแค่สีละสี่เอง
พี่อัญชลีนี่เป็น
เอาเหลือสี่และสี่สี่เหรอ
เออ
บุ๋มรอกดบุ๋มใส่ตะกร้าไปแล้ว
ไม่แล้วหนูจะบอกว่าอะไรรู้ปะ
ผมใส่ตะกร้าแล้ว
ชี้
พี่พี่บุ๋มมาชีมาทาเล่นใน
เอางี้
ชี้
มือหนู
อันนี้คือเซตนี้
ยังล้างไม่ออกเลยอ่ะคุณแม่
อันนี้คือเซตนี้นะเซตนี้ตัว
ไหนมันหน้าตา
ชี้แก้มกดใส่ตะกร้ารอแล้ว
แค่นี้ เดี๋ยวมีอีกรุ่นหนึ่ง
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวมีอีกรุ่นหนึ่ง
กลิ่นทำลาย
นี่
มันคือตัวไหนอ่ะ
มากเลย
มา
น้องบุ๋มพี่ให้สวอตนี้กับฝาอันนี้ใหม่เอี่ยมแล้ว
หุย
วิ
ลองดู
แพ็กเกจสวย
สีสวยมาก
มันคือ
มาก
เขาผลิต
ตัวไหนเหรอ
ดู
ให้
อ๋อโอเคเจอแล้ว
แพ็กเกจสวย
อันนี้
เจอแล้ว
มาก
เขาผลิตให้
หุยสวยมากเลยอ่ะ
คิวมันคือตัวนี้ใช่ไหมหรือตัวนี้
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะพี่พีทที่
คิว
ชาเลตอันนี้ชาเลตโอลิมปีเขาผลิตให้ชาเลตโอลิมปีแล้วก็ผลิตให้
ไม่กล้าใช้มัน อ๋อ เออ
Hourglass
อ่
เออ
อ่
า
เฮ้ย
าพี่เมื่อกี้ที่พี่ให้น้องคิวดู
อ่า
แล้วลองดูอัน
ขอ
นี่
นี้ใหม่เลย
เดี๋ยวเรามีทั้งหมดแค่
หุย
ยี่
เนื้อจึ้งมาก
เรามีแค่ยี่สิบเก้าแท่งนะครับเรามีแค่ยี่สิบเก้าแท่งนะ
เราไม่ลบนะคะ อันนี้สามวัน
หุยเนื้อจึ้งจริง
เนื้อจึ้งมาก
ไม่อันนี้ตะกร้าขายจนจะไม่เหลือแล้วอะ
แล้ว
บิวไบโอก็ยังกดกันได้นะฮะ pigment อะ
อ่ะ อ่าบิวไบโอก็ยังกดกันได้นะครับ
สีสวยเวอร์
pigment ตะคอกมากไม่ใช่ตะโกนแล้ว
ค่ะ
ลองได้เลย
เนื้อจึ้งนะ
อืม pigment ตะคอกมากดู
ฝากซื้อหน่อยนะคะ
ไม่ใช่ตะโกนแล้วนะ
เอาอัน
ขอ
ตะคอก
นี้ก่อนเท่าไหร่มาเอาอัน
ขอราคาเลย
มาแม่
นี้ก่อน
อ่ะอันนี้
ทำราคามาเลย
พี่พีทก็พูดมาพี่พี่พีท
ให้ขึ้น ให้ขึ้นหน้า TikTok ไปเลยว่าเท่าไหร่ไป
เราต้องคิดถึงการไลฟ์ครั้งหน้าของเราด้วยนะ
แม่ แม่ปิดคอมแล้วเหรอ
ขอโทษนะ ก็เห็นมาเอียงสุดท้าย
อ๋อเปิดเปิดค่ะ
แม่ขอโทษ
ขอ
แม่ก็ไม่ได้ฟังด้วย
เอาแต่เคลียร์ให้หมดเลย
เอาไป
เคลียร์ลิฟต์ให้หมดแล้วมาใหม่
เก้าสิบเก้าบาท
นั่น
แม่
ตะกร้าไหนฮะ
ใจตรงกันปะ
ได้ไหม ตรงกัน
เดี๋ยวแล้วตะกร้าไหนแป๊บนึงก่อน
ปักแล้ว
คุณพี่
ให้ทุกคน
เอาไปเลยสองสองแบบเอาไปเลยจบ
ลิปเก้าสิบเก้าบาท clearance
เก้าสิบเก้าบาทไม่น่าเชื่อ
ไม่ได้เคลียร์แลนด์ของเขาขายดีค่ะ
เคลียร์ร้านอะไรคะของเพิ่งมาวันนี้
ใช่ของเขาเพิ่งมาวันนี้แต่ว่าให้
เมื่อกี้น้องคิวเห็นแล้วว่าของเพิ่งลง
ใช่ ของเพิ่งลงเมื่อกี้เต็มเลยเก้าสิบเก้าบาทพี่บุ๋มรอกดแล้วนี่
สวยมาก
รอแป๊บนะ รอแป๊บนะหาตะกร้า
รุ่นนี้นะคะแพ็กเกจจิ้งนี้เดี๋ยวให้ดูสิลิปเก้าสิบเก้าบาทไม่มีอยู่จริงแกแล้วมันดีมากเนื้อมันดีแล้วติดทนมากพี่น้ำหวานบอกว่าติดแบบถ้าไม่ใช้รีมูเวอร์สามวันก็ยังอยู่อ่ะ
สามวันนะน้องน้องแก้มนี่ของพี่เนี่ยอันนี้วัน
อืม
ถ้าไม่ดึกขนาดนี้พี่น้ำหวานไม่ให้นะครับ
ที่
อันนี้จริงรอบที่แล้วก็ดึกถึงให้
ไม่ใช่ค่ะพี่พีนะคะ
โอ
ห้านะกด
้
กินน้ำอมฤตอีกค่ะคุณแม่
เอาไปที่ห้า
คุณแม่อีทน้ำอมฤตเข้าไปอีกค่ะ
เอาไปเอามาอีกลูก มรกตอ่ะ
กินกี่กล่องเห็น
มา
ไม่ยอมไม่ยอม
ผลคะคุณหนึ่งโพโปรไบโอติกกินกี่กล่องเห็นผลคะ
เฮ้ยถ้าจะถ้าจะได้
ต้องกิน
กล่องแรกก็เห็น
กล่องแรกก็เห็นผลเลย
แต่แนะนำทานต่อเนื่องขั้นต่ำที่สาม
แต่อยากให้ซื้อ
อ๋อสามเม็ดต่อวัน
ตอนเห็นแล้ว
ใครแก้
แย่
อ่า จริงแต่น้ำพริกคุณเลิศ
อ่ะแก้แล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะเก้าสิบเก้า
มาแล้วเก้าสิบเก้าบาทมาแล้วเหรอคะ
แก้ววายไม่
กดได้เลยจ้า
ว้า ว
เก้าสิบเก้าบาท
มีจริงเวอร์
พี่จุ๋มเอาจริงไหมเนี่ย
มีจริงเวอร์
พี่จุ๋ม
หอมมาก
เอาสิเมื่อกี้เนาะ
นี่ไงเห็นไหม
มีจริงเวอร์
พี่อัญชลีลูกค้าประจำ
ลิปเก้าสิบเก้าบาทมีจริงเวอร์
เลือกไปจุ๋มตอบก่อนเอาไหน
พี่ อัญชลีมามาผิว สีม่วง
หมดแล้วจะหมดแล้ว
สีที่บอกไปเนาะ
ที่บอกค่ะ
ทุกคนต้องได้ใช้ลิปอันนี้ลิปใครที่เป็นสายไม่ชอบเติม
ได้ยังมา
สวยมาก
ปาก ชอบสี pigment แน่นๆติดทนกินอะไรก็หลุดยาก
เหลือสิบแท่งสุดท้าย
เลยถูโชว์
เก้าสิบเก้าบาทราคามัน
ถูโชว์ค่ะ
เฮ้ย
มันงงมากนะคะตอนนี้
นี่ฉันซื้อแล้วนี่
อยากอยากด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่รุ่นนี้เอารุ่นนี้มา
รุ่นนี้รุ่นนี้คุณแม่
นี่รุ่นนี้
อ๋อไม่ได้ตัวแท่งอยากอยากเอาถูกแล้วไป
เก้าสิบเก้าบาทกดเลยมีสีและไม่เยอะมาก
ถูโชว์ ใครที่ใครที่สักปากมาสีแดงแล้วอยากกลบด้วยสีรุ้งใช้
ขวดไวน์ก็สวยยังไง ผู้หญิงคนกดซื้อเลยนะ
ใช่แล้วมันเป็นนูดที่ถูกต้องมาก
มันไม่มันด้วยนะ
ห้าแท่งสุดท้ายนะครับห้าแท่งสุดท้ายนะ
ว้าย
วายจะหมดแล้วเวอร์
เหลือเบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์
อร่อย ช่วงบ่ายอะไรเงี้ยไม่ต้องกินกับข้าว
พี่
สี่
หรอก
อัญชลีอันนี้ไม่ใช่น้ำหวาน
กินเล่น
หนึ่ง
นะพี่พีชนะ
เผ็ดกำลังดี
สาม
คะ
สี่หนึ่งสามสี่
สาม เอ้ยไม่ใช่พูดจะพูดอะไรปะอ๋อสามแท่งสุดท้าย
หมดแล้วหมดแล้วหมด
เริ่มดึกเริ่มดึก
เริ่มเลย
แล้ว
หมดแล
หมดแล้้ว
วก็เก้าสิบเก้าบาทคุณนะ พี่แก้มเขาใส่ตะกร้าไว้เวอร์
อ่ะ ฉันจ่ายแล้วเรียบร้อย
อุ้ยแต่แพ็กเกจอันนี้สวยจังเลยอ่ะ
อะไรก็มายั้งฉันไม่ได้แล้ว
ใช่สวยมากเดี๋ยว
อันนี้เนี่ยเจ็ดสิบ
รอบนี้
ปักให้
ห้านะแล้วถ้าเอาจากบ้านรอบเดียวไม่ต้องพกติดตัวค่ะอยู่จนถึงกลับบ้าน
อ๋ออยู่อยู่ทั้งวัน
และอันนี้แท่งใหญ่ยิ่งใหญ่มาก
เชื่อค่ะ เพราะว่าพี่บุ๋มเอามาป้ายแขะยังล้างไม่ออกเลยค่ะตอนเนี้ย
เอามาโชว์หน่อย
จริงมันล้างไม่ออกจริงๆนะ
น้องบุ๋มไม่หยุดนะ
เหมาะกับเล่น
อ่ะ
ดูดิ
สงกรานต์
ใช้ต่อ
กินไอ้ตัว cleansing oil
อ่ะ
มันไม่ออกเลยอ่ะทำไมมันดี
เท่าไหร่อันเนี้ย
ไม่ทันอ่ะแม่ไม่ทัน
ขนาดเนี้ย
เท่าไหร่อันเนี้ยดีกว่านี้อ่ะ
โอ้ยนี่สวยมากแพ็กเกจจิ้ง
พี่พีทให้เกียรติแพ็กเกจนิดนึง
อันนี้แพ็กเกจจริงเวอร์มาก แม่ได้เท่าไหร่แพ็กเกจเวอร์มาก
แดงขอดูใกล้ๆหน่อยครับ อุ้ยสวยมาก
พี่พีทให้
เหมือนน้ำพี่พีทเลยอ่ะ
น่ารักมาก
เนอะ
ให้
อุ้ย
พี่พีทบอกว่าน่ารักมากแพ็กเกจ
เบอร์สี่สวย
พี่พีทให้เกียรตินิดนึงค่ะลูกค้าน้องหวาน
ทุกคน
อุ้ย pigment ดีมากเลยอ่ะ
มากองอยู่ในพี่พีทเยอะมาก
ถือว่าถือว่าเป็นของขวัญก่อนลงไลฟ์จากพี่
อ๋อชีเป็น
ไม่ยังมีอีกไม่เป็นไรยังไม่ต้องลงไลฟ์
น้ำหวาน
จากพี่พีท
ยังไม่ต้องของขวัญ ไม่ต้องของขวัญยังไงก็ขายหมดไป
มา
หุย
กล้าเปลี่ยนราคามาเลยเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยเปลี่ยนมาเลยค่ะ
หุยกลิ่นดีด้วยอ่ะมันเป็น
เอาพี่พีทให้เลย
gloss matte อ่ะ
เปลี่ยนมาเลยแม่
ถ้า
พี่พีท
จบเปลี่ยนมาเลย
ผมเอางี้เอางี้เรา
เปลี่ยนมาเลยเท่าไหร่เท่านั้นเอามา
เราเรายังเหลือลิปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
คุณหนึ่งบอกไม่ทันกระตุก
อีกอันนึงเดี๋ยวขายแพงให้ อันนี้ขอราคาเดิมได้ไหม
อะไร พี
ให้ไปแล้วค่ะไม่ทันละ
ท
เก้าสิบเก้าบาท
ดู
ให้หรอ
หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ย
พี่อัญชลีกดพี่อัญชลี
ห้าหก
ปังมาก
กด
ไม่คือทุกคนอยากกลับบ้านแล้วจริงๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกซื้อได้เลยค่ะ
อะไรแล้วเหรอพี่อัญชลีอยู่
เก้าสิบเก้าบาท กระตุกมากทำไมกระตุกอ่ะ
เรากระตุกหรือเขากระตุกอ่ะ
ใครกระตุกมาก
หนึ่ง
น้ำหวานน่าจะกระตุกเองเลยอ่ะ
สองสามสี่ห้าหก
บ้าถูกมากนะ
ตามนี้เลยค่ะ
ถูกมาก
พี่พีดูดู
ไม่แล้วดูแพ็กเกจอันนี้ด้วย
ดูแพ็กเกจสิ
ใช่เก้าสิบเก้าบาทสวยมากเยี่ยมมากเลยครับ
แพ็กเกจเกินราคาแล้วอ่ะหยิบขึ้นมาแบบ ว้าวไฮอ่ะ เพราะ
พี่เก่ง
หมด
ไง
ลิปแท่งอยู่ไหน
แน่นอน
แท่งมันแบบสวย
ตะกร้าลิปแท่งอยู่ไหนคะ
เอาแล้วยังไม่ได้ใส่ด้วยเกี่ยวใหม่เลยจ้า
ปกติขาย อะไรอ่ะ
และลิปแท่งนั้นแพงด้วยจะจะบ้าเหรอเธอจะให้ราคานี้เหรอ
ก็แม่บอกถ้าเกียรอยาก
จะให้เก้าเก้าอีกแล้วเหรอครับ
อยากเปลี่ยนราคาไหนเปลี่ยนมาเลย
อุ๊ย
ไม่ไม่เมาร้อยมาก
บ้าลิฟเก้า แม่เอาจริงๆพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาจะงงจะรู้สึกว่าทำอะไรลงไปป่ะ
เฮ้ยมันอยู่จริงดูดิอันนี้แห้งแล้วดูดิ
มันใช่
แปดแท่งสุดท้ายนะครับแปดแท่งสุดท้ายนะ
มันดีมากเลย
อันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สองหมดเนาะ เบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หก
วันนี้เป็นวันที่สาวๆมากเลยอะ
เดี๋ยวจะปิดสงกรานต์แล้วไง
จริง
อ้าวเหลือเบอร์หนึ่งกับเบอร์หกค่ะ เหลือเบอร์หนึ่งกับเบอร์หก
คือมันไม่ต้องคิดเยอะอะลิฟเก้าเก้าบาทอะ
เบอร์หนึ่งกับเบอร์หก เบอร์หนึ่งกับเบอร์หกอันนี้ทาข้าง
สีสวยหมด
จริง
ในปากก็สวย เบอร์หนึ่งกับเบอร์หกค่ะ
และแพ็กเกจ
แก้มต้องถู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 
ลิปแท่งหมดนะคะลิปแท่งหมดไม่มี
และแพ็กเกจเนี้ย
ๆ อร่อยเนาะ
พี่พีบอกว่าแพ็กเกจน่ารักมากเป็นใสน้ำแบบเนี้ย
เหลือเบอร์หนึ่งค่ะ
ลิปแท่งเมื่อกี้สีทองอะอย่างละหนึ่งไม่มีแล้วไม่มีของ
เบอร์หนึ่งคือสี เบอร์หนึ่งคือสีเนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ
เออไม่ได้ขึ้นตะกร้าเลย
เอาอยู่ไหนอะเจ๊
จบเลย
หนึ่งอยู่ไหนอะ
ใช่ หมดแล้วใช่ไหม
อุ้ยเบอร์หกสีพี่บุ๋มมาก
เหลือสีเดียว สีสุดท้ายสีอะไรไม่รู้
ลิปแท่งสีทองไม่มีที่รัก
เติมเติมเติมให้
จบ
เอาเบอร์หนึ่งอยู่ไหนอะ
มี
เบอร์หกสีแก้มบุ๋มมากชมพูแบบเจ้าสาว
มีมีเราเพิ่งเอาลงมา
พี่ชาติเนี่ยชอบใช้สีอย่างเงี้ยเอา
หมดแล้วหมดแล้ว
หน่อยอะ
หมดแล้วเกลี้ยง
จบ
อ่ะ
อันนี้เหลือหนึ่งแท่งนะ ใครจะเอาเก้าสิบเก้าบาท อันนี้มันหลุดมา
หน่อยหน่อย
ปักให้แล้ว
อ่ะไป
อันนี้เหลือหนึ่งแท่ง
แม่นี้เหลือหนึ่งแท่งเบอร์อะไรคะพี่พีท
ไม่ไม่เอ่อลิปสี
ดูไม่ได้ข้างใน
หมด
ทองอ่ะ ลิปสีทองถ้าจะเอาอะค่ะมีให้แค่สีละสิบสองแท่ง
อุ้ย
อันนี้
อุ้ยตาย
เดี๋ยวลองเลยนี่เดี๋ยวลองกับปากเลย
อันนี้ลองแก้
อันนี้ใช่ไหม
ลอง
นี่เหลืออันนี้อันนี้ไม่มีเหรอ
อันนี้ค่ะ
อันนี้มีเหรออันนี้ก็
อันนี้ไม่มีตะกร้า
ลิปแท่งลิปอ๋ออันนี้มีอันนี้มี
ไม่มีตะกร้าอยู่ข้างในอ่ะ
อันนั้นมีแล้วอันนั้น counter brand เลยค่ะเกรด
มันเป็นอันนี้บวกอันนี้
counter brand
อันนี้ครั้งแรก
อุ้ย
ไปทางไหน
คิว
ใครใครที่ใช้ยี่ห้อชาเลตอะชาเลตอะใช้อันนี้เหมือนกันเลย
แต่ว่าวันนี้ราคามันเก้าเก้าไงมันก็ยาก
นี่อุ้ยสีสวยมากดู
เดี๋ยวนะคะ
อุ้ยพี่บุ๋มสวยมาก
เบอร์หนึ่งนะนี่เบอร์หนึ่ง
อุ้ย
ทำราคามาเลยหนูไม่ขอละทำราคามาแม่
อยากให้เท่าไหร่ให้เลยแม่
ให้เท่าไรให้มาให้มาเลยเขียนมาเถอะ
อุ้ยแพ็กเกจสวยมากเลยอ่ะ
เบอร์สอง อุ้ยเบอร์สองสีส้มที่ถูกต้องว่ะพี่จุ๋ม
สวยเนาะ
กินเหมือนไมโล
เบอร์สองห่
ใช
อมมาก
กิฟลิฟกลิ่นไมโลตัว
ใช่
เอาเธอเธอเล่นกันแล้วเหรอ
พี่บุ๋มมาเล่นแล้วนี่ไงเต็มแขน
สวย
ทำไมกลิ่นไมโลหอมจังเลยอ่ะ
ไปหมด
เบอร์สาม
เฮ้ย
อุ้ยเบอร์สามก็สวยอุ้ยสวยทุกสีเลยเนี้ย
เฮ้ยเธอมันเป็นกลิ่นไมโลอ่ะ
อันนี้สวยทุกสีเลย
สวย
มันเป็นกลิ่นช็อกโกแลตอ่ะ
ไม่แต่อันนี้ราคาสูงหน่อยนะคะ
อร่อยมาก
มาเลยมาแม่มาเบอร์สี่
อันนี้เป็นเป็น
ราคาสูงจริงเขาให้
จริงเหรอ
โรงงานระดับโลกที่พี่เปิดให้
เขาให้ได้แค่นี้
ให้
สูง
สวยอ่ะ
น้อง
อ่าเท่าไหร่ก็ได้กันค่ะ
จากแปดเก้าเก้าอ่ะ
สูงกว่าเดิมสิบบาทได้ไหม
ไม่สองสองเก้า
อ๋อรอด
เบอร์
ได้อยู่
แปดเก้าเก้าเหลือสองสองเก้า
เบอร์เบอร์หก
แก้ให้แล้วนะคะเพราะว่ามีแค่
อันนี้แพงนิดนึง
สีละสามสิบแท่งใช่ไหมคะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
ว้าย
ลิปกลิ่นใครอยากรู้ว่าลิปกลิ่นไมโลเป็นยังไง
สี่ห้าเฮ้ย หายไปสีนึงอะ
เดี๋ยวมันอยู่ตะกร้าไหนเอ่ย
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
เบอร์หก
สี่ห้าไม่มี
มัน
หนึ่งสองสามสี่หก
มันอยู่ตะกร้าไหนอ่ะ
เอาละห้าไปไหนอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่หก
พี่เก่งเปิดตะกร้าให้หน่อยค่ะ
อ่ะน้องคิวอันนี้เปิดให้ดูได้ได้เลยพี่เปิดในในไลฟ์พี่บอก
หนึ่งกับสองสวยมาก
อ่ะค่ะมา
อืมอืมอืมเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
แม่น่าจะเริ่มแล้วล่ะ
หนึ่ง เฮ้ยชื่อ
ว้าย
ใส่ได้น้ำหวานใส่ใน
ไม่ได้ไม่ได้มัน
ไม่ได้ไม่ได้
ไลฟ์พี่
ชื่อแบรนด์ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
น้องบุ๋มโดนบ่อย
ใช่
น้องบุ๋มเคยโดนอันนี้มา
หนึ่งสองสาม
แล้วแล้วแล้วไม่เปิดแล้วไม่เปิดเสียง
จำได้เลยบุ๋มเคยโดน
โดนมาแล้วหนูก็โดน
แม่เมื่อกี้กะละมังอะไรก็ไม่รู้
เจ็ดวันเนี้ยนะ
กะละมัง
ค่ะ
กะละมังสลามังสลาแมง
อ๋อกะละมังแมงกุจีอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย
กะละมัง แล้วก็รังแก
ลังแก
อ่า
ปักปักให้หน่อยนะครับ
ไม่ตัวเป็นรังแคตอนนี้ต้องรักษารังแค
เออจริงเกาหัว
ได้ยังพี่เก่ง
ใช่ไหม
โอเคครับ
ต้องไปรักษารังแค
หนึ่ง
เดี๋ยวกำลังดึงตะกร้านะครับ
หนึ่งสองสามสี่หกหนึ่งสองสามสี่หกแล้วก็ลิปแท่งใช่ปะลิปแท่งได้ปะคะ
วันนี้วันเกิดเหรอ
ลิปแท่งลิปแท่งได้ลิปแท่งได้อย่างละสีละสิบ
สองสองเก้าฮะ
สอง
Happy Birthday นะครับคุณเอช
เนื้อดีมากเนื้อพี่จุ๋ม
ตะกร้ามาแล้ว
พี่จุ๋มลองเนื้อ
เนื้อดีมากอันนี้ละ
เนื้อดีมาก
โรงงานเขาไอ้นี่นะ
สองร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น
ราคาที่ให้สุดแล้วสองสองเก้าลดลด
ใครจะเอากดได้เลยครับ
อ่ะ
พี่จุ๋มได้ดมกลิ่นยัง
หนึ่งสองสามสี่หก
กลิ่นช็อกโกแลตอะกลิ่นไมโลอะ
เอามา
อ่ะเธอดม
ใครเอากดได้เลยหนึ่ง
หิวช็อกโกแลต
กดไม่มีเสียงให้ดูแล้วกันว่ามีเขามี
สอง
กลิ่นเหมือนไมโลไมโลอะ
แบรนด์อะไรบ้างไม่มีเสียง
เหมือนไอ้
ได้ไหม
เหมือนอะไร
อ่าไม่มีเสียง
หอมมากเลยอะ
อ่ะ
ไม่มีเสียงนะคะโรงงานนี้นะคะผลิตให้แบรนด์ระดับโลกลาเมอ
เหมือนไมโล เนอะ
หอมน่ากิน
แนเมส
เอฟได้เลยแม่
กุจิ
หนึ่งสองสามสี่หกวิก็มาลาชอบแน่เบอร์เนี้ย
เอสเต้ แล้วเขาขายกันอ่ะหนึ่ง
ไหน
เบอร์สามเนี่ย
พันเจ็ดร้อยกว่าบาทน้องบุ๋มมากดดันพี่เขาไม่ใช่สามีน้องบุ๋ม
พี่พีค่ะอันนี้หนูบอกว่าคิดได้เลยราคาเท่าไหร่ก็ได้
สามีน้องบุ๋ม
สองร้อยยี่สิบเก้าตอนนี้เร็วๆนะคะจะหมดแล้วนะ
สามีน้องบุ๋ม
สามีน้อง
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองสวยพูดก็พูดเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองสวย
นี่ทุกคนพรุ่งนี้ทำงานกันกี่โมงครับ ยังอยู่กันเยอะมาก
แปดโมงเช้าค่ะ
พี่พีทค่ะพี่พีทกดราคาหนูจนหนูแบบว่า ไม่ได้เลย
มีคนกดไปบ้างยังพี่พีอันเนี้ย
มีคนกดไปแล้วเดี๋ยวนะ
มีคนกดไปเท่าไหร่คะ
นี่ไง
ตื่นขึ้นมากดกับแม่
เขายังตื่นกันเยอะนะนี่ยังอยู่กันเยอะเลยนะนี่นี่
พี่พีทอันเนี้ยพอพี่พีทก็ต้องไอ้นี่ให้สิเนี่ยพี่พีทก็ไปกดดันมา
พี่พีท
ขอ
ลูกค้าหนูเป็นลูกค้าพี่หมดแล้วอะมาในนี้หมดแล้วอะแล้วช็อกมากมีไดเรกมาส่วนตัวด้วยคุณน้ำหวานคะ
เราลิปแท่งอ่ะลิปแท่งอ่ะลิปแท่งมีป้าหรือว่าไม่
ไม่แต่หนูเชื่อว่าถ้าพวกโซซิสเขาซื้อไปใช้หมดอะเดี๋ยวเขาไปซื้อกับอะไรพี่น้ำหวาน
จริง
ใช่
เพราะมันดี
อ๋อมาหาที่ฟิวเจอร์ด้วยเหรอครับขอบคุณครับ
อีสเปรย์เนี้ยหมดเดี๋ยวก็จะไปซื้อด้วยเพราะมันสเปรย์ละอองละเอียดมาก
มันหอมมากพี่เอาไปฉีดห้อง
ใช่มันลดอ่ะฮะ
พ่อคะ มันเป็นกันแดดค่ะ
แปลกๆ
ก็พี่ไม่เป็นไร
มา
อ๋อเขาบอกหนูไปหาพี่พี่พี่แก้มผมที่ฟิวเจอร์ด้วย
อ่
ใช่ฟิว
งาน
า
เจอร์บัง
เอ็ม แอนด์ ดี หรือว่างานไหนฮะ
ใช่งาน เอ็ม แอนด์ ดี
งาน เอ็มแอนด์ดี
ขอบคุณนะครับ
อยากเห็นพี่บุ๋มไลฟ์คู่กับกดซาเบ
เบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ล
มาไลฟ์ที่นี่ได้ไหมคะ
เบอร์สามเบอร์สี่เบอร์หกสวย
ได้เลยเดี๋ยวโทรหา
เขาบอกว่ากดดันพี่พีเพิ่มอีกหน่อย
เดี๋ยวโทรหาพี่ณวัฒน์ก่อนนะคะ
ขอราคาที่ดีกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหมครับ
โอ้ my god
นะนะนะแล้ว
อะไร
เดี๋ยวเราจะได้ไปต่อนี่ชิ้นสุดท้ายยัง
เหลือลิปแท่งอ่ะ
สบู่หอมมากเลยอะ
เขาให้ปะ
พี่พีเห็นไหมโดน
แล้ว
สบู่แบบ
ร้อนตัว
ลิปแท่งคิวรู้เปล่าว่ามันใช้เป็น
เขาจะพากันกลับบ้านหมดแล้วครับ
หมุนเอา
หรอหมายถึงยังไง
หมายถึงว่าตัวฝาปิดมันอะใช้หมุนเอา
ปก ปกติไลฟ์ถึงกี่โมงครับ
ดีกว่านี้ป่ะ
หรอ
เมื่อวานตีสอง เราเราตีสอง
อันนี้ตีสอง
อ๋อ
โคตร luxury เลยอ่ะอีเจ
อันเนี้ย luxury เวอร์
อันนี้ luxury
ไม่เจอราคานี้นะพี่พีท
กี่บาทอ่ะ ดูแพ็กเกจลิปอันนี้ดิ
<laughs>
เอาดีๆกี่บาทอะขนลุกเลย
อันนี้
มันดูละมันดูพรีเมียม
อ๋อ
แบรนด์อะไร
ที่มาขอถ่ายรูปแล้วพี่ถามว่าทำยังไงให้ได้แฟนเหรอ
ไม่ชื่อแบรนด์อะ
ยังไม่นอนเหรอครับ
ถ้าหลังจากนี้สั่งโซซิสมีเพเลทถูกไหมคะที่ไหนคะหาไม่เจอ
No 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 ไป TikTok
แต่เป็น TikTok TikTok พี่น้ำหวานชื่ออะไรฮะ
คุณน้ำหวาน
อ๋อก็คุณน้ำหวานเลยตามตะกร้า
แต่ไม่ได้ราคานี้นะ
แต่ไม่มีไม่มีอยู่จริงนะคะราคานี้มีแค่ที่ไลน์นี้
เป็นราคาให้เธอลองใช้เป็นราคาตกลูกค้า
ใช่ถ้าจะกดไปตุนกดก่อนได้เลยครับ
โรงงานนี้เขาผลิตให้ชาเลตซึ่งชาเลตอะราคาพันปลาย
อืม อืม
อันนี้อันนี้ไลฟ์เมื่อวานก็ราคาแบบหกร้อยกว่าบาท
เฮ้ยนี่ไง
มาโอเคเราไปแท่งต่อ
คุณ
นี่ไง
แล้วเป็นเนื้อซาติน
โห
น้องแก้มลองดูเลยซาตินแล้วแบบนี้
ใช่แต่เนื้อดีมาก pigment แบบ
ลองลองแห้งแล้วไม่ลบ ลองที่ผ่านได้เลยอันนี้พี่
pigment ตะคอก
มา
อันนี้อันใหม่นะที่พี่เอาอ
มากอันเนี้ย
<laughs>
อกมาให้อันใหม่
แล้วดูทุกคน
พี่จุ๋มขอที่ขอกระจกหนูอยู่นี่นี่หว่า
pigment ตะคอกมากเลย
พรุ่งนี้ผมก็ทำงานเช้าเหมือนกัน อย่าคิดมากเลยครับ
อุ้ย พรุ่งนี้หวยหวยออกยังไม่ได้รื้อซื้ออะไรเลย
พรุ่งนี้
หกโมง
พรุ่งนี้หนูตื่นบ่ายสี่โมงไม่ต้องโทรมา
จริงถ้าไลฟ์ถ้าไลฟ์อย่างเงี้ยพรุ่งนี้แก้มบุ๋มอะบ่ายสองบวกบวก
หนูว่ารู้สึกว่าเหนื่อยมาหลายวันละ
อ่าแล้วหวานหกโมงส่งลูกทำงานต่อ
มีมีบางวันนะผมอะไลฟ์อย่างเงี้ยตอนเช้าไปทำงานกลับมาตอนเย็นอะเขายังนอนอยู่เลย <laughs> ที่เจอกัน
หนูเป็นคนทำงานกลางคืนนะพี่พีท
พี่พีทลองมีลูกดีฮะลูกจะมาโอละเวงตั้งแต่ตีสอง
อืม ลาละค่ะอย่างเงี้ยน่ากลัวละ
ลาลาก่อนอันนั้นลาก่อนครับนั่นเหนื่อย
พี่นี่ตีสองนี่บันเทิงมาก
ขนลุกแล้วอย่างเงี้ย
หนูพูดเล่น
แต่ว่าจริงๆที่ทำอะไรเงี้ยผมว่ามันสนุกดี จริง
เอาเลยจ้า
แล้วขอแล้วเวลาขอราคาได้ราคาถูกสนุกไหมคะ
ใช่เรา
ๆสนุก
ดูรู้ค่ะว่าสนุก เนี่ยพี่อ่ะ
ดูรู้เลยใช่ไหมดูออก
พี่จะกลับตั้งแต่ สี่ทุ่มแล้ว
หรอ
หลังจากนั้นพี่ไม่เอาลง
แล้ว ทำไมมองดูอีกทีมันทำไมตีหนึ่งแล้วเนี่ย
อยากเห็นพี่บุ๋มไลฟ์คู่กับ
ผมก็งงเหมือนกัน
อ่ะ
นางงามจัง
อุ้ยสวยมาก
อันนี้เบอร์สีชมพู นี่อะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่
แล้วประเด็นคือ
แล้วเวลา blend
packaging อ่ะ
ฝาอยู่ไหน
กันสวยมาก
ขายอยู่นี่
ต้องดึงตะกร้าเข้ามาใช่ไหม
นี่นะ
นี่นี่
เอาพูด
มันปิดอย่าง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้ว
นี้ไม่เข้านะ พี่หมุนจ้า
มาปักแล้วปักแล้ว
หุยราคาเต็มก็
ต้องหมุน
สะดุ้งอยู่
นี่
แก้ไปเท่าไหร่
เห็นปะสวย
สามเก้าเก้า
เท่าไหร่
สามเก้าเก้านี่คือพับเสือกลับบ้าน
เท่าไหร่ดีคะ
อ่ะอันนี้มันมัน
กลับบ้านนี่ลบทันที
ไม่แต่ดูรู้แต่ดูรู้ว่านี้แพงเพราะว่าแพ็กเกจเออ
อันนี้แรมพู
pigment เอยอ่ะ
โบด้วยแล้วเป็น
แต่ซื้อเนี่ยมัน
ไม่ตอนนี้ยังไม่มีแบรนด์ไหนในเมืองไทยที่เป็นซาตินแล้วไม่ลบ
ใช่เหมือนเราพก อืมอืม
รอให้แห้งปุ๊บแล้วเขาจะไม่ลบเลย
สามเก้าเก้าแล้วนะ
สามเก้าเก้า
แก้ราคา
ตอนนี้จากพันสองเก้าสิบเป็นสามเก้าเก้านะใครจะเอาลิปสติกกดได้เลยครับ
แดงสวย ไหนลองแดงดิ
มีแค่ยี่สิบสี่แท่งเท่านั้น
สวยมากแล้วแล้วแพ็คแล้วมันไม่ได้เป็นปิดอย่างนี้มันหมุนมาอย่างนี้
แล้วทำไงอ่ะ
เป็นเหมือนลิปสติก counter brand อะ
เฮ้ยมันติดอยู่นะ
เวลามันหลุดแล้วมัน
อยู่ในกระเป๋าแล้วมันหลุดเวลาอย่างนั้นอ่ะมัน
คิว คือมันไม่ยอมบอกแล้วนะ
ก็พี่น้ำหวานบอกว่าเป็นลิปเป็นลิป
ทำไงอ่ะ
มันมันมัน
เป็นลิปแท่งที่ติด
ติด
แล้วแบบอะไรนะ
สวยเนาะสีดิบสวยมาก
ไม่เคยมีใครทำอันนี้
ไม่ลบ
หรือจุ๋มจะทาสีแดง
ไอคิวทาได้ปะ
พี่เอ็มวากรบอกเลยค่ะว่าไม่เคยมีเนื้อซาตินในเมืองไทย
ก็ขอแดง อย่าเพิ่ง
เออ
ที่ไม่ลบปกติเขาจะเนื้อเนื้อ
เนื้อซาตินปกติมันจะลบอืมมันจะเป็น
matte ปกติเขาเป็นเนื้อ matte
matte เลยแต่เนี้ยเป็นเนื้อกำมะหยี่แบบซาติน
แล้วปกติเขาเป็นสีจุ่มเราเป็นแท่งแรกในเมืองไทยที่ไม่ลบ
อ่า
อ่าอันนี้ยืนยันเลย
เฮ้ยแต่สีพี่บุ๋มสวยนะเนี่ย
ทุกคนกดไปแล้วจ่ายเงินให้หน่อยนะครับ
โหเนื้อแบบ pigment อะสวยมากเนื้อ
เนื้อดีมาก
วาวมากนะอันเนี้ย
ดูราคานี่
วันนั้นที่พี่กดซื้อแพงกว่านี้
สีสวยอ่ะ ขอดูประวัติ พี่ลองค่ะ
พี่บุ๋มใช้ต่อปะ
แล้วกบสีปากแบบกริป
อุ้ยพี่บุ๋มสวยอ่ะ
อะ
นางร้ายไทยแลนด์ซีซั่นหนึ่งมาก เป็นเราเป็นซีซั่นหนึ่งไหมนางร้ายไทยแลนด์ซีซั่นหนึ่งมาก
พี่พีทำไมพี่พีททำไมเราไม่เห็นไปถึงแก้วไวน์เลย
จริงงงสินค้าเราหลัก
อันนี้ปากต้อนรับคริสต์มาสปลายปีนี้อีกรอบนึง
เราจิปาถะเกิน
เราต้องเจอกันอีกรอบแล้ว
สวย
เราจะดูตรงไหนว่าเขาที่เราซื้อเท่าไหร่
สวยมากพี่จุ๋มแล้วกบสีปากกริป
สวยมาก อืม
สวยทั้งสองสีเลย
สวยมาก
มันรอด
วิเนื้อดีมากเนื้อดีมาก
เนื้อดีมากปาดปุ๊บเรารู้สึกได้เลย ฉันลงตะกร้าไปแล้วก็คือตะกร้าอันนี้หนึ่งสองแล้วก็รอลิปนี่สองอันนี้
วิเนื้อ
รอดมาก
ใช่เนื้อดีมากเลยอ่ะ
ทำไมอันนี้มีแค่แอบข้างหลัง
เฮ้ยทำไมเนื้อดีขนาดเนี้ย
ไม่แล้วจริงๆนี่ขายไปสิบแท่ง
สวยอ่ะ
ตัว
แล้วนะ
ตัวลอง
เนื้อดีมากเลยอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ให้ลองที่มือ
โหเนื้อดีมากเลยอ่ะกดดีกว่า
สัมลองไม่ลองสัมผัส
มีกี่
มาใครจะ
ว่าเวลาที่
อุ้ยเนื้อดีมากเลยอ่ะ
กดจ่ายเงินให้หน่อยนะครับ
เพราะว่าในไลน์
รู้สึกได้ว่าเนื้อแบบไม่ใช่ลิปถูกๆอ่ะ
เนื้อมันลื่นเนื้อมัน
ไม่ใช่รู้สึกว่าลิปถูกๆนะพูดให้
ใช่อะ
หนูจะบอกให้ว่าลิปอะตัวอย่างเงี้ยผลิตที่ไทยอะหนูเคยทำลิปแท่ง
เออ
ผลิตที่ไทยแพ็กเกจไม่ได้ดีขนาดนี้
อืม
ทุนมาเป็นร้อยแล้วร้อยประมาณร้อยยี่ได้ด้วย
ใช่ ใช่
เลยน้ำหวานค่ะ
ถ้าเนื้อแบบดีๆเลยนะ อะไรนะตัว
แล้วอันนี้คือหยุดไลฟ์ของ
เอาไปด้วยเอาไปด้วยเก็บไปเลย
แล้วเจอกัน
มันยังไม่ได้ลดราคาป้าหรือไม่ได้ลด
ทุกคนลิปแท่งเหลือ สิบสอง แท่งสุดท้ายนะ เหลือ สิบสอง แท่งสุดท้าย ใครกดไปจ่ายเงินให้หน่อยนะครับ
ไม่ต้องเหลือก็ได้พี่พีทผ่านเลย ผ่านเลย จริงๆน้ำหวานขายนี่เพื่อนมานั่งดูเลยว่าอะไรนี่นี่แม่อ้อมมานั่งโกรธว่าทำไมขายห้าเก้าเก้า
อ๋อ วันนี้ไลฟ์พิเศษครับ
ผ่านเลยผ่านเลย
ไลฟ์รับเงินเดือนออก
ไม่ต้องขายต่อผ่านเลยค่ะ
กลางปีเนี้ย
ผ่านเลย
มามามา
อันนี้นะคะขายขายที่ บี ทู แซด
อะไรเหรอเอาใครสรุป
อ่ามา
เออเหรอ
พี่โอลดราคาให้แต่ว่า
เราต้องมีลิฟต์คนละกี่แท่ง
กลางปีอีกรอบ
แก้มบุ๋มมีลิฟต์เป็นร้อยแท่งเลยครับ
หน่อยอ่ะ
มาแล้วเหรอ
แต่เดี๋ยวน่าจะลงแล้วนะตัวไปวัน
เออ แต่เราก็จะลงอะนะ ลงไปพร้อมกันดิ
คิ้วไข่นี่พี่หวานหน่อย
อ๋อ อะไรคะ ลิป
ชู่
มาไม่น่า
ไม่ลิปยังไม่ได้กดเลยลืม
สวัสดีค่ะ
อ้าว แล้วสีหนึ่งหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเดี๋ยว
ตอนนี้เหลือน้อยแล้ว
สีแดงไอคิวเธอลิปเนื้อดีมากมันเกินไปปะ
เดี๋ยวเจ้าเปลี่ยนอย่างนี้หรอก
มา
มันออกน้อยมากเลยจะบ้า
ไม่มันดีมากเลยอ่ะ
ลดก่อนฉันซื้อไปแล้ว จบ จบ
มา
จบ ฉันซื้อแล้วที่ต้องการจบ คิวมันดีมากเลยอ่ะ
ใช่
มันติดนะ
มันติดมากเลยอ่ะ มันเป็นกำมะหยี่ที่ติดมากเลยอ่ะ
แปลกละ
แต่สีเอ้ยใครไม่เอา เอ็น ศูนย์ หนึ่ง ยกเลิกให้หน่อยนะคะไอคิวจะกดไอคิวหันไปคุยกับตัวมาหมดแล้วอ่ะ
ทิชชู่อะครับ ตัวกระดาษทิชชู่อะตัวเนี้ยทำราคาให้เลย
อ่ะทำเลย หนูต้องล้างมือแล้ว
ใครไม่เอา ใครจะมีใครยกเลิกไหม
เลยจะได้เอาขึ้นแล้ว
สีติดมาก
สีติดมาก
เม็ดสีสวยด้วย
เพิ่มได้แล้วอันหนึ่งเอาฝาก
เหรออุ้ยเดี๋ยวจ่าย
เอาตัว test เนี่ยแหละ เอาตัว test กลับบ้านได้ปะ
มาทุกคนก่อนลง
กดไม่ทันอะ
เราจะเอาทิชชู่
หยุด
มา ไม่ไม่ไม่มีสักตัวเหรออ๋อมีตัวหนึง
จุบแล้วกันเนาะ
จะบอกว่าก่อนลงเราจะเอาทิชชู่ขึ้น และใครจะกดกดได้เลยนะ แล้วเราก็จะลงไลฟ์นะครับ
อันนี้นะ ถูกแบบช็อกไปเลยค่ะ
ถูกแบบช็อกไปเลย
ทั้งหมดกี่แผ่น
มีแปดห่อค่ะในนี้
แปดห่อพี่ฉีกให้ดู
แพ็คใหญ่แปดห่อ
แปดห่อพี่ฉีกให้ดูแล้วในในแต่
ไม่ไม่ทุกคนเราขายบ่อยทิชชู่เขารู้เดี๋ยวเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่
ปกติเราขาย สองร้อยห้าสิบ
เออศูนย์หนึ่งกดไม่ทันเหมือนกัน
ทุกคน
หน่อยอะ
ทิชชู่อ่ะคิวถือ
อ่ะค่ะมาพี่พีท
คิวอะลายน่ารักมาก พี่น้ำมันว่าแกะได้เลยคิว
เก้าสิบเก้าบาทหนึ่งซองมีกี่แผ่น
หนึ่ง หนึ่งซองเล็กมีแปดแผ่น
หนึ่งซองเล็กมีแปดแผ่นข้างในมีทั้งหมดสิบ
โอ้ย
แปดห่อ
อ๋อมีแปดห่อมาอยู่มาอยู่ที่คิวไงก็เลยให้คิวถือเดี๋ยวพี่ปักก่อน
แปดซอง
มาค่ะมา
คือใครจะเอาทิชชู่นะครับของก่อนลงนะ
ศูนย์หนึ่งเนี่ย
อย่างที่บอกก็คือหนึ่ง หนึ่งซองเนี่ยมีแปดห่อแปดห่อใหญ่ซึ่งในห่อใหญ่
แกะได้ไหมเนี่ย
เตรียมเลยนะคะ
มีแปดแผ่น
แกะได้
พกได้เก้าสิบเก้า
ลายน่ารักมากไอคิว
บาทใครอยากได้
อ๋อเออ
เหมาะกับพกพาเนาะ
ทิชชู่เปียกนะครับ
อ๋อ
ทิชชู่เปียก อันนี้ใช้กับเด็กได้ไหม ใช้กับเด็กได้ด้วยนะครับ
อุ้ย
มีได้เด็กเลยนะ
กดทิชชู่เปียกอะชอบมาก
มา
เป็นคนติดทิชชู่เปียกมาก หนูพูดเลย
ใครจะกด
พอเราไปห้างเนาะเราก็ขี้เกียจเอาอันใหญ่นะ
เนาะเราเราใช่
กดได้
อันนี้
เท่าไหร่คะ
เก้าเก้าสิบเก้า บาท
วายลดมาก
กดเลยกดเลยค่ะสองสีนี้นะคะเก้าสิบเก้าซื้อสองสี
กดเลย
จีปาถะวันนี้เสียเงินเยอะสุดแล้ว
จริง
งงฉัน
จริงๆ วันนี้เหมือน
พี่แกลองกินนี้
เหมือนมาตลาดอะขายขายอะไรก็ไม่รู้
เหมือนมาตลาดจริง วันนี้เหมือนมาตลาดแบบ
จากสารเรืองแสง
ปราศจากสารเรือง
อืม
แล้วก็ไม่ใช่กระดาษรีไซเคิลด้วยถูกไหม
แสง งั้นขอลองใช้หน่อย
อ่า
เธอลองแกะดูเนื้อนี้คิว
ปกติขายอยู่สองร้อยห้าสิบ
ปกติ สองร้อยห้าสิบ มีราคาเต็มอยู่ ก็ เก้าสิบเก้า บาทนะ แปดห่อ
อืมพี่จุ๋ม
ไหนไหน
ขึ้นแล้ว
เก้าสิบเก้าบาทสาว
ใครต้องการกระดาษทิชชู่นะ
ไม่มีน้ำหอม
ได้นะ
ใช่ ไม่มีน้ำหอมแล้ว
เป็นอย่างสุดท้ายของเราแล้วนะครับ
แล้ว พี่พีแล้วเนื้อแน่นด้วยไม่ได้เนื้อ
วันนี้นะ
อุ้ย
บางๆ เหมือนแบบซองละ ลี่ยูหรือสุบาทอ่ะ
เนื้อนุ่มมากไอ
โอเค
เนี่ยดูดิ
คิว
แล้วลิปอ่ะ
นอนครับเนี่ยกำลังจะนอนแล้ว นอนแล้วคนคนก็เพิ่งขึ้นมาอีกนะ
แปดร้อยคนซื้อกระดาษทิชชู่เปียก
แปดร้อย
สิบกว่าสิบกว่า
ก่อนนะ
ทิชชู่เปียก
บาท อัน
จะสงกรานต์แล้วไอคิว
หนึ่งห่อใหญ่มีทั้งหมดแปดซองเล็กเก้าสิบเก้าบาทวันนี้
เราเดินทางรถติดสงกรานต์ค่ะซื้อ
ใช่
มาให้
ค่ะ
สิบกว่าบาท
กำลังใจขอบคุณนะครับ
แวะปั๊มน้ำมันน่ะ
ใช่จำเป็นมาก
แวะปงแวะปั๊มนะจ๊ะ
แล้วในหนึ่งห่อเล็กมีอีกแปดโอ้โหแปดชิ้นเยอะนะ
ใช่
เฮ้ยทำ
โอเค
เยอะสิ
เยอะนะ
เยอะ
เพราะว่าตามไอเนี่ยที่เป็นแบบซองใหญ่มันสิบแผ่นนะมันก็ยี่สิบห้าบาทแล้วอะ
ใช่
ใช่
เออแล้วมันห่อใหญ่อันนี้พกพาง่าย จริงๆ
พกพาง่าย
กดดีกว่า
โอเค ได้
มันพกพาง่าย
ก็
ไม่จะสงกรานต์แล้วเนอะแม่
นี่เป็นตะกร้า
รถตรงรถ
กดอีกละ
สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ
เอาเหอะวันเนี้ย
จริงถูกมาก
แล้วก็
กดก่อน
วิดีอ่ะ
เอากดก่อนอ่ะกดก่อน เรากำลังจะล่ำลาแล้ว
ไอคิวกำลังจะซื้อค่ะ
ทุกคนจะได้ไปนอนกัน
แปรงสีฟันเอ่ยอะไรเอ่ย
แล้วคือ อยากให้ทุกคนเห็นภาพรอบๆของทีมงานเหลือเกินว่าตอนนี้เขาหดหู่กันขนาดไหน <laughs> เขาหดหู่มาก เหมือนแบบลงหรือยังลงลงแล้วลงแล้ว
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ก็ ขอบขอบคุณทุกคนนะครับที่มาอุดหนุนกันวันนี้นะ
อุ้ยลิปไม่ออก
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นสินค้าของพี่น้ำหวานกับพี่นาวินต้านะครับ
น้ำหวาน
ก็เชื่อมั่นในคุณภาพได้ แล้วก็วันนี้ราคา
อะไรอ่ะเราปิด กิจการแล้วเหรอ
ใช่พี่บุ๋มที่ชูเปียก
ใช่ ราคาที่ขอมาวันนี้คือราคาที่
สินค้าเป็นของเราแต่ราคาเป็นของพี่พี
เก้าสิบเก้าบาท แล้วหนึ่งห่อมีแปดชิ้นอะ
ใช่ ดีมากเลยครับมาขอบคุณ
คือไปอยู่นานมากเพราะยังถูไม่ออกตอนเนี้ย
ใช่ทำไมมันไม่ออกเลยอะลิปอะ
โอเค
ว่าหลังมาจัดโปรใหม่นะคะ
ไม่ โทษ นะ
bye bye นะครับ
อายแชโดว์
แล้วก็ถ้าใครใช้สินค้าของพี่น้ำหวานแล้วชอบไปตามที่ช่องคุณน้ำหวานนะ
เอาไว้ใหม่สิคุณแม่
อะไรไม่ออก
ครับเป็นภาษาอังกฤษนะ เป็นภาษาอังกฤษ
K
คุณ
H U N W
K H U N แล้วก็ N A M
N U M W A N
วัน หลังมาจัดโปรใหม่นะคะ
W A N
ใครชอบสนุกสนุกแบบนี้ฝากสนุกมากค่ะ
น่ารักนะ
ครั้งครั้งหน้าถ้าได้มานะครับ
ขอบคุณนะคะ
ถ้าสมมุติว่าเขายังให้เรามานะ ขอกระเป๋าสักร้อยใบนะครับ
เขาไม่พี่พีทมาค่ะ
จริง แป้งไปสะสมกระเป๋ามานะ
เดี๋ยวทำให้ โอเคครับ
เนี่ยไม่ได้ขายด้วยซ้ำยังมีอีก
มาขอบคุณขอบคุณก่อน
วันนี้เดินทางมาไกลไงขอตัวกลับก่อนนะคะ
เออ tester ขอแล้วกันเนาะกดไม่ทัน
ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนนะครับ วันนี้นะ ขอบคุณนะครับ ยังไม่นอนกัน โอเคบ๊ายบายฝันดีนะ
ขอลิปอีกล้านแท่งค่ะ
บ๊ายบายนะครับ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
ไอคิวจุบของค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอเลยค่ะ กดไม่ทันดีนะ กดไม่ทันเนาะหมดอ่ะ
สวัสดีค่ะ